สวัสดีค่ะ ทุกคนเจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา สิบ โมงตามเวลาของประเทศไทยกับคลิปอัปเดตพลังงาน Collective Twinflame Soulmate นะคะ เอาเป็นว่ามันไม่ใช่คลิป Pick a Card เนาะสำหรับคนที่มาดูใหม่ๆ และมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปนี้ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าจักรวาลส่งมาเพื่อคุณนะคะ แล้วก็ดูได้ทุกราศีเลยไม่ว่าจะเป็นราศีใดๆ ก็ดูได้หมดสถานการณ์ตรงเอาไปปรับใช้แต่อย่าลืมว่ามันเป็นดวงร่วม ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคน ดังนั้นถ้าต้องการดูส่วนตัว รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ต้องขอแจ้งนิดนึงว่าเราจะรับดูดวงส่วนตัววันหนึ่งแค่สองคนเองนะ คนสองคนไม่เยอะ ยกเว้นแต่ที่แบบเป็นคลิปตอบคำถามอะไรนั่นน่ะก็จะได้มาเรื่อยๆ เพราะว่าเราต้องทำงานประจำด้วย แล้วงานประจำเราเป็นงานไอทีเป็นงานที่มันไม่มีเวลาเปิดปิดนึกออกไหมเอ่ย คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามีงานมาก็ทั้งวันนึกออกไหม ดังนั้นถ้าเป็นคุยไลน์เราจะรับแค่วันละสองคนนะคะ โอเค มา แล้วก็อ้อลืมบอกไป ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ เพราะว่าเราจะไม่อ่านไพ่เหมือนคนอื่นๆทั่วไป ไม่เหมือนเลย เราก็จะอ่านในรูปแบบของเรา hardcore ดิบเถื่อนนิดหนึ่ง ตรงๆ เราจะไม่ชอบขายฝัน เพราะมันเสียเวลาชีวิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย ขอบคุณทุกคนที่ดูโฆษณาให้จนจบนะคะ ค่าอาหารแมวอ้วนของเรากินเยอะมาก ขอบคุณนะคะ มาเดี๋ยวเข้าเรื่องของเราดีกว่านะคะ ว่าวันนี้คลิปนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตพลังงานกันต่อเลย สองคลิปก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยนะคะ ต่อเนื่อง แล้วเดี๋ยววันนี้จะต่อเนื่องอีกหรือเปล่าลองมาดูเนาะ หรืออาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลย ต้องลองดูว่าจะมีจักรวาลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลย พลังงานวันนี้ Three of Cups Upright อ่า เริ่มดีขึ้นตามลำดับใช่ไหมล่ะ เราอะภาวนาตลอดเลยนะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเรื่องความรัก ขอให้ happy happy เนาะ Six of Pentacles Reverse อ่า นี่อะไรคะเอ่อ Nine of Pentacles Reverse ค่ะ อ่า อันนี้คล้ายๆว่าจะต่อเนื่องนะ เอาจริงๆ ดูเหมือนเหมือนจะเหมือนจะ Strength Upright ซึ่งดีมาก ม <laughs> แอบขำนิดนึง Three of Swords Upright นี่ไง จำได้ไหมคราวที่แล้วคุณได้ใบนี้ในพลังงานคุณแต่วันนี้ย้ายมาที่ของเขา นั่นก็หมายความว่าคุณได้ ส่งมอบตะขาบของคุณยายวรนาถไปให้เขาแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะแอบฮานิดหน่อยเพราะว่า มันเป็นเอาจริงๆก็แลดูเหมือนเป็นพลังงานต่อเนื่องแต่ก็ต้องดูกันไปนะคะ King of Pentacles Upright อ้าว แล้วก็ Nine of Wands Upright มาแล้วค่ะ การ take action มาแล้ว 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 ไวๆ มา ไวๆ Ace of Wands Upright อันนี้ก็เป็น episode ต่อมาเป็นคนละเรื่องแล้วกับคราวที่แล้ว อันนี้อะไรคะเนี่ย Nine of Swords <laughs> Upright มาแน่ๆค่ะ ข้อความมาจริงๆ จังๆ แล้วก็ The High Priestess Reverse คนคนนี้ไม่เชื่อเซนส์ตัวเองเลย คือทำอะไรแบบ สุกๆ ดิบๆ เดี๋ยวนะมันเป็นยังไงสุกๆ ดิบๆ เรานึกถึงคำว่า impulsive ไงที่มันแปลว่าคนที่แบบหัวดื้อๆ มุทะลุดุดันทำอะไรแล้วไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ มันก็เลยออกมาเป็นเหมือนสุกๆ ดิบๆไหมเหมือนเหมือนสเต็กที่มันกึ่งสุกกึ่งดิบ <laughs> อะไรประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวดูพลังงานคุณบ้างดีกว่านะคะ พลังงานของคุณคือ Queen of Swords ฉันไม่คุยกับเธอ มีอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นเลยแบบกวนๆนิดนึง มีอะไรไหม Queen of Swords Reverse ด้วยนะคะ ปกติ Queen of Swords ที่ไม่ Reverse นางก็แบบ ร้ายกาจอยู่แล้ว <laughs> แล้วพอมาเจอแบบนี้หนักไปอีก ฉันไม่ปฏิเสธเธอนะ แต่ฉันก็ไม่ตอบรับเธอ ว้าว ดีมาก อารมณ์เหมือนประมาณไหนรู้ไหม เหมือนเมื่อก่อนเลย ถ้าคุณส่งข้อความไป เขาอ่านข้อความค่ะ แต่เขาไม่ตอบ นี่เลยค่ะ พลังงานคุณแบบนี้เลย พลังงานของคุณออกแนวในลักษณะที่ว่า ผมส่งข้อความไปหาเขาครับ คุณ Tati Tarot แต่เขาไม่ตอบข้อความผม มันทำให้ผมรู้สึกว่าเขาไม่อื้อไม่หือ เดาทางไม่ถูกเลย สรุปเขาเอายังไง ดีมาก สุดที่รัก ควรจะเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะ ให้เขาไปจัดจาจัดการอารมณ์ตัวเองด้วยว่า เมื่อก่อนเขาให้คุณกินยาเม็ดนี้ แล้วปัจจุบันยาเม็ดนี้คุณไม่กิน คุณเอาซ่อนไว้ใต้ลิ้นแล้วคุณคายทิ้ง เขาก็ไปเจอเสร็จแล้วเขาบอก อุ้ยเสียดายยาจังเลยเอามากินเองดีกว่า <laughs> มันก็เลยกลับมาเป็นพลังงานแบบนี้ไง ถ้าดา สามไม้เท้าเอ้ยไม่ใช่สามไม้เท้า ดาบสามอันกลับหัว คนคนนี้นะจ๊ะ เคยความเจ็บปวดในชีวิตเคยมีมาก่อนแล้ว แล้วก็ไม่อยากเจอความเจ็บปวดอีก แต่เอาจริงๆไหมเขาจะเป็นคนที่พลาดอะไรหลายๆอย่างจากนิสัยของเขาเองดูจากลักษณะไพ่แล้วเป็นคนที่ทำอะไร โอ้เขาเรียกว่าหาม ใช่ <laughs> นึกออกแล้ว เรานึกตั้งนานเขาว่าสุกสุกดิบดิบ ใช่ มันเหมือนผลไม้ที่มันไม่สุกแล้วมันก็ไม่ดิบ นั่นแหละ เรานึกออกแล้ว ที่มันเป็นอากัปกิริยาของคำว่า impulsive ในที่สุดเราก็นึกได้ เขาเรียกว่าหาม ใช่ เป็นคนหำหามที่ทำอะไรแล้วทำพลาดอยู่เสมอ เพราะอยากทำอะไรแล้วพุ่งไปทำเลย โดยที่ไม่ได้คิดไตร่ตรองให้รอบคอบไว้ก่อน เอาจริงๆก็คิดนะ คิดเยอะด้วยแหละ แต่ว่า อารมณ์พาไป ดังนั้นนะคะ ปล่อยให้เขาไปเป็นสุกๆดิบๆแบบนี้ก่อน แล้วคุณก็ไปอยู่อย่างนั้นของคุณดีแล้ว จริงๆเราจะบอกตลอดว่าเราไม่แนะนำให้เล่นเกม แต่ถ้าคุณไม่ลองใช้ชีวิตสุกๆดิบๆแบบเขาอะ คุณจะไม่มีวันเข้าใจความเป็นแบบเขา แล้วเขาก็จะไม่มีวันเข้าใจ คนที่สุกบ้างดิบบ้างแบบคุณ ของเขาสุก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 ดิบดิบในเวลาเดียวกันนะ แต่ของคุณบางทีคุณก็สุก บางทีคุณก็ดิบเป็นวันๆนึกออกปะ ถ้าสุกก็สุกเลย ดิบก็ดิบเลย แต่ของเขาไม่ เขาจะแบ่งครึ่งกัน <laughs> เพราะฉะนั้นให้เขาไปรับรู้พลังงานแบบนั้นบ้างว่า เวลาที่เขาทำตัวแบบนั้นกับคุณ คุณรู้สึกยังไง เพราะตอนนี้เขารู้สึกแล้วว่า เฮ้ย มันไม่โอเคเว้ย ตั้งแต่คุณไม่ยอมลงแรง ไม่ยอม invest ไม่ยอมทุ่มเททำอะไรให้เขา อาจจะหายไปแล้วคุณไม่ได้คุยเลย ไม่ได้ตอบคำถาม ไม่ได้อะไรเลย แล้วมันยิ่งเป็นเป็นการกระตุ้นไปให้เขาเห็นว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะได้กลับมา เอาพลังงานเดิมๆของคุณกลับมา ดังนั้นตอนนี้วัตถุประสงค์ที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ อันนี้ต้องย้ำก่อนนะคะว่า คลิปนี้ไม่ได้ต่อเนื่องกับเขาที่แล้วนะ อันนี้ก็ต่างหากเลย คราวที่แล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นเลยด้วยความที่ไม่ต่อเนื่องบางที มันอาจจะเกิดตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปเกิดตรงนู้นนึกออกไหมคะ หรืออาจจะไม่ได้เกิดเลยแล้วกระโดดข้ามไปอีกคลิปหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้ เพราะมันเป็นดวงรวมเนาะ แต่ณตอนนี้เลยถ้าคุณยังสามารถประคับประคองอารมณ์ตัวคุณเอง ให้ใจแข็งพอที่จะไม่สนใจเขา คุณจะได้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นโดยที่คนคนนี้จะเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณละ ไล่ล่าด้วยนะ แต่ให้ระวังนะจ๊ะ คนคนนี้อีโก้แรงมากๆ มากเลยนะ มากจริงๆ เป็นคนที่ประมาณว่า แล้วยังไงล่ะ ฉันมีทุกอย่างแล้ว ฉันจะต้องมาตามเธอไหม สุดท้ายก็ต้องมาตามเพราะอะไร คนมีอีโก้แรงๆ โดยเฉพาะพวกที่ประสบความสำเร็จเยอะๆ เขาจะหน้าบางมาก เขาจะยอมรับไม่ได้ถ้าถูกปฏิเสธ ดังนั้นไพ่คุณขึ้นมา ก็ไม่ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ตอบรับ นึกออกไหมคะ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า อืม สติแตก จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อความชัดเจนครั้งนี้ อ่า เห็นปะ เมื่อก่อนกลายเป็นเราแล้วที่ประสาทเสียสติแตก ทำไมไม่ตอบ ทำไมนั่น ทำไมนี่ ฉันต้องการความชัดเจน แต่มาเป็นข่าวนี้ปุ๊บ สลับกันจ้า เขาเขาทั้งนั้นเลยทำไมเธอไม่ตอบคำถามฉันทำไมเธอไม่ตอบข้อความก็แค่ส่งไปกินข้าวหรือยังมันยากนักเหรอทำไมไม่ตอบมาอะไรประมาณเนี้ยแล้วคนคนนี้ก็เริ่มโมโหแล้วในรูปแบบที่อ่ะมาไฟลุกเลยเห็นไหม Nine of Wands ตัวเนี้ย take action แน่นอนมากับคำพูดที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ด้วย ไม่ได้มีความอ่อนอ่อนโยนใด ๆ เลย มาแบบแข็งทื่อนึกออกไหมคะ ลมกับไฟมาด้วยกันคุณนึกดูสิว่า มันจะกลายเป็นพายุไซโคลนไซโคลนไม่ใช่สิเนาะมันไม่ใช่ร้อนแบบนั้น มันออกแนว volcano คือเป็นแบบภูเขาไฟระเบิด <laughs> นึกออกไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเตรียมการให้พร้อมนะคะภูเขาไฟระเบิดแน่ อารมณ์ระเบิดแน่ๆ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเขาถามตัวเองนะว่า คุณเองอะสำคัญมาจากไหนอะทำไมถึงต้องทำให้เขารู้สึกแบบนี้ไม่ได้นะก็ต้องเอาความชัดเจนเกิดอะไรขึ้น เมื่อเช้า เราแนะนำน้องคนหนึ่งไป อย่างที่เราบอกคลิปออกก่อนเนาะว่า เมื่อเช้าเรานัดดูดวงให้น้องคนหนึ่ง เราแนะนำน้องคนนี้แหละ คนเดิมเลย วันนี้น้องคนเนี้ยให้อะไรกับเราเยอะมากๆนึกออกไหมเอ่ย คือประสบการณ์น้องเขาอะมันจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่มันมีจุดที่น่าสนใจตรงไหนรู้ไหม เราบอกน้องว่าน้องพี่จะบอกเลยให้นะ หนูต้องไปปรับเรื่องเดียวเลยคือเรื่องการสื่อสาร เพราะหนูสื่อสารเยอะไปทำไมรู้ไหม พอคนอื่นมองมาเขาจะหาว่าเราเป็นคนที่พูดเยอะ แล้วทำไมเราต้องสื่อสารเยอะ นั่นมันเป็นเพราะว่าคู่กรณีเรามันไม่พูด เพราะฉะนั้นหนูมีวิธีการเดียวที่หนูจะเอาชนะคนไม่พูดได้อะไรรู้ไหมลูก หนูต้องเงียบกว่ามัน ดังนั้นอันนี้เลยค่ะที่เราจะมาแนะนำซึ่งซึ่งมันได้ผลดีนะ เพราะอะไรรู้ไหมเอ่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกอึดอัด เพราะคนที่เราคุยด้วยไม่คุยกับเรา มันยิ่งเหมือนเราต้องยิ่งตาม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 แล้วส่งข้อความหาพูดเยอะๆๆๆๆๆแล้วยิ่งพูดเยอะไอ้คนแบบนี้มันยิ่งวิ่งหนี เพราะมันรู้สึกอ๋อขี้เกียจตอบคำถามไปดีกว่า ดังนั้นวิธีการที่จะเอาชนะคนที่มันเงียบ ต้องเงียบกว่า เงียบกว่า แล้วพอเงียบกว่าเกิดอะไรขึ้นมาเลยค่ะ take action มาเลยพร้อมกันขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> ขี่ม้า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครขี่ม้าแล้วเนาะ อาจจะปั่นจักรยานมาขี่มอเตอร์ไซค์ขับเบนซ์ขับ บี เอ็ม ขับโตโยต้าอะไรก็ว่าไป พุ่งมาเลย หรือไม่ก็แบบ ด้วยความที่เอาจริงๆไงส่งข้อความแล้วไม่แคร์นึกออกปะเรียกร้องความสนใจหลาย ๆ อย่างเราก็ไม่แคร์อาจจะเป็นไปได้ว่าในบางกรณีนะคะ คู่กรณีคุณที่รู้จักบ้านคุณ รู้จักสถานที่ทำงานคุณ อาจจะไปบุกถึงตรงนั้นเลย ดังนั้นให้ระวังนิดนึง แต่งตัวสวยงามไว้รอนะคะ ไม่ได้บอกให้หนีนะ แต่งตัวสวยงามไว้รอให้เขาเห็นว่า อุ้ย ไม่ได้เจอกันพักนึงทำไมดูดีขึ้นจังเลย นึกออกไหมเอ่ย ปรับพลังงานเข้าไปในตัวด้วยเขาจะได้เย็นลง ดังนั้นเลยนะคะ ตอนนี้ ความอึดอัดมันเกิดขึ้นที่เขา จากการที่เขาพยายามเรียกร้องความสนใจจากคุณแล้วคุณไม่อื้อไม่หือ ดังนั้นเลย รอดูว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาขอเปิดไพ่เพิ่มดีกว่า เราคิดว่าคลิปนี้เราจะทำต่อเนื่องเป็นคลิปหน้าด้วย เพราะเรารู้สึกว่าหลังจากคลิปต่อเนื่องเมื่อตะกี้มันทำให้รู้สึกว่าพลังงานมันสนุกมากขึ้น มีอะไรให้คุณดูมากขึ้น อ้าว อะไรอีกเนี่ย โอ้ย The Hangman ไม่รอด้วยค่ะ เราจำได้ไหม เราเรียกคนคนนี้ว่าสุกสุกดิบดิบ หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าหามนั่นเอง คิดอยู่นานมากกว่าจะได้ เนี่ย เป็นคนทำหามทำอะไรทำเลย ไม่ค่อยมีสติสตัง แล้วรู้ไหมคนแบบนี้อารมณ์ขึ้นปี๊ดลงปั๊บ เราถึงบอกว่าเตรียมรับมือไว้ดีๆ แต่งตัวหล่อๆวันนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คือไม่ต้องวันนั้นหรอก คือเราไม่รู้ว่าวันไหนเขาจะโผล่มา เราไม่รู้เหตุการณ์เลย ดังนั้นถ้าคุณคิดว่านิสัยเขาเป็นอย่างที่เราพูดมาในคลิปนี้ เตรียมความพร้อมไว้แต่งตัวดีๆ สวยๆหล่อๆ ทำให้ตัวเองดูแปลกตามากที่สุด เพราะอย่างที่บอกคนคนนี้ขึ้นสูงปื๊ดลงมาปั๊บอย่างไว เขาอาจจะแบบมาด้วยอารมณ์เลยว่า ไปดูซิ อาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า คุยกับเราอยู่ดีๆ ทำไมมีคนโน้นคนนี้คนนั้น นู่นนี่นั่น หรือไม่ก็อาจจะวิดีโอคอลขึ้นมาแล้วเราเผลอไปกดรับ เปิดมาเขาจะได้เห็นเราในลุคที่แบบดูดี นึกออกปะ สวยงามอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะไปปรับอารมณ์เขาอย่างไว เพราะมันไม่มีใครไม่ชอบของสวยๆงามๆค่ะ คุณอยากอยู่กับอะไรที่เห็นแล้วหดหูใจไหมล่ะ ถูกไหม ดูสดใสเข้าไว้ รับมือด้วยความสดใส ดังนั้นพยายามให้เขาเห็นมุมสดใสของเรามากที่สุด อันนี้ไม่ใช่การเล่นเกมนะจ๊ะ ทุกคน มันเป็นการแนะนำให้โฟกัสที่การพัฒนาตัวเองด้วย ดังนั้นเลย การที่เราไม่ต้องไปแคร์เขาแล้วเราไปโฟกัสความเป็นเรา มันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆในสายตาทุกคนเลย เพราะเราทำให้เขาอึดอัดได้ <laughs> ถูกไหมเอ่ย น่าแอบดูชั่วนิดนึงแต่มันคือความเป็นจริงนะคะ นั่น <laughs> มาแล้วการสื่อสารคุณไม่พลาดจริงๆวันนี้ เดี๋ยวนะมีอะไรมาบ้างเรื่องการเริ่มต้นใหม่ เดี๋ยวนะเราขอนับนะ อ่ะ อันนี้ยังไม่เริ่มแต่มันเป็น reconciliation แล้วก็คือการอยากจะกลับมาคืนดีอันที่หนึ่งเลย ต่อมา อันที่สองก็อันนี้ อันที่สาม <laughs> โอ้เยอะมากอ่ะไม่ต้องนับหรอก คือเยอะจริงๆ ดังนั้นเลย เตรียมความพร้อมให้ดีนะคะ มา เราเก็บไพ่ตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความบ้าง เผื่อจักรวาลอยากจะบอกอะไรบ้างนะ แต่วันนี้จักรวาลไม่มากวนจักรวาลบอกเออจัดการให้เราที่เหลือไปดูแลกันเอา มาดูซิมีอะไรเพิ่มเติมมา เราไม่ค่อยไว้ใจคนประเภทนี้เลย คุณรู้ไหมคนประเภทนี้อย่างที่บอกขึ้นไวลงไว และนิสัยจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไวมากดังนั้น คุณอย่ากลับไปเป็นคุณคนเดิมนะคะ เป็นคุณคนใหม่ที่ดูไฉไลกว่าเดิม ให้แบบแจ่มแจ๋วไปเลย <laughs> ร่วง ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะฟิตเฟียสนิดนึงนะคะ คนประเภทนี้ออกแรงๆ แต่ไม่มีพิษมีภัยหรอกดูแล้ว มาสิบใบ มีอะไรบ้าง โอเค อะ หลายๆอย่างในชีวิตของเขานะคะ มันทำให้เขานึกถึงคุณ อืม หมกมุ่นนะเนี่ย เอา เอาจริงๆนะ หมกมุ่นนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย อ่ะ คุณคะ เขาบอกว่าคุณพูดถูกหลายอย่างเลย อันนี้อาจจะไม่ต้องว่าไปยกโทษให้ตัวเองหรอกนะ อาจจะต้องไปแก้ไขนิสัยตัวเองบางอย่าง คุณอาจจะไปบอกเขาว่าเธอเป็นคนสุกๆดิบๆ เธอรู้ตัวหรือเปล่า เหมือนมะขามนะ เราเห็นเขาขายใน Facebook ที่เรียกว่ามะขามห่าม อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ที่เขาบอกว่าเป็นมะขามหมูอ่ะ อันนี้เลย ที่ <laughs> ที่เรานึกถึงเขา เอาจริงๆนะ เราขอสารภาพจริงๆว่า ตอนที่เราเปิดไพ่ทาโร่มาสำหรับคลิปนี้เรานึกถึงมะขามอันนั้นเลยนะคะ คือแทมเบอรีนนั่นเลย คือแบบมันมันเป็นอย่างนั้นเลย คือแบบ เขียวๆ น้ำตาลน้ำตาลผสมกัน เขาเป็นคนแบบนั้น หวาน หวานมัน เอ้ยไม่ใช่หวานมัน หวานอมเปรี้ยว เพราะฉะนั้นเลย สิ่งที่คุณไปบอกเขาอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเธอนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้นะ เธอต้องปรับหน่อย แล้วเขาอาจจะคิดว่า เอ้ย ตอนนั้นโกรธเรางอแง ไม่จริงอ่ะ ฉันนิสัยดี แต่พอเวลาผ่านมาเขามองว่า เออ เฮ้ย คุณพูดถูกก็เป็นได้นะคะ มะขาม <laughs> แทมเบอรีน อยากกินเลยอ่ะ มะขามเราเคยเห็นเขาขายอยู่ช่วงนึง เราสไลด์ Facebook ไป อุ้ย น่ากินจัง แต่ก็ไม่ได้สั่งนะ อ่ะ คุณจะได้ยินจากเขาไวๆนี้นะคะ มาจริงๆ มาแรงแซงทางโค้งด้วยค่ะ โอ้ยตาย พลังงานอะไรเนี่ย ไอ้ หงุดหงิด ไม่หงุดหงิด งอแงพูดผิด อ่ะ คุณคะ เป็นการตอกย้ำอีกรอบ มาแน่ๆ ถ้าอยู่ไกลนะคะ คนคืนนี้รอ โควิดหายกันเถอะ ฉันจะได้ไปเจอตัวเป็นๆเธอนะ ฉันจะจัดการเธอให้ราบคาบเลย ฉันจะขยี้ยูให้แหลก เงี้ยเลย นึกออกปะ ประมาณนี้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ อันนี้แบบโตแล้วเนาะ สิบแปดบวกโตแล้ว ถ้ายังไม่เคยมีอะไรกัน ระวังนะจ๊ะว่าไอ้จะขยี้อยู่ให้แหลก นึกออกปะ ให้ระวัง ระวังให้ดี นะ <laughs> ขี้หึงด้วย เขาไม่อยากให้คุณไปกับคนอื่น ดังนั้นเขาจะรีบกลับมาหาคุณอย่างไว ถ้ายังไม่เจอกัน โควิดหายตายแน่เธอ ระวังนะลูก <laughs> เราชอบพลังงานวันนี้นะ สนุกดี แล้วก็เขาก็คิดถึงเรื่องที่จะขอคุณเป็นแฟนขอยกระดับความสัมพันธ์หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ เออ <laughs> อ่า โอเคจ้า เขาอะไปโฟกัสเรื่องเงินมา ไปโฟกัสเรื่องเงินมาเพราะว่าอยากสร้างเนื้อสร้างตัว อยากมีตังค์ อยากพาคุณไปเที่ยว อยากให้ชีวิตดีๆกับคุณ อยากพาไปทานของอร่อย ซื้อของขวัญให้เล็กน้อย อะไรตามประสา แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วเขาเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ออกแนวประมาณว่าไม่อยากรบกวนคุณนั่นแหละ อยากจะมีเงินเป็นของตัวเอง เวลาที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกัน มันจะได้ไม่ติดลบ คือมันจะได้ไม่ไม่ออกแนวที่ว่าคุณต้องมาคอยดูแลเขา นึกออกไหมเอ่ย เพราะว่าเห็นมีหนุ่มๆหลายคนถามมาเลยว่า เอ๊ะ ผู้หญิงเขาไปโฟกัสเรื่องเงินเขาคิดอะไรกัน ก็จะคิดประมาณนี้นะคะ ไม่อยากเป็นภาระนั่นแหละ อ่า เขาไม่ได้อยากซ่อนความสัมพันธ์นี้อีกต่อไปแล้ว คุณขา รักษาระดับไว้แบบนี้นะ อย่ากลับไปเป็นคนที่น่ารักคนเดิมเด็ดขาด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณร้ายนะ แค่เป็นคุณอย่างนี้แหละ อย่าไปสนใจเยอะ เขาบอกเขามีเพลงเพื่อคุณด้วย ดังนั้นถ้าวันสองวันนี้นะ หรืออีกอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งเขามีเพลงโพสต์มา ในเดี๋ยวนั้นเราพูดผิด มีเพลงโพสต์ขึ้นมาให้รู้ไว้เลยว่า หมายถึงเรา นะจ๊ะ จริงๆ อยากใช้หัวข้อไอสกยี่ให้แหลกมากเลยวันนี้ แต่ว่ามันมันดูบ้าบอไปเนาะ <laughs> อ่ะเขาคิดถึงเรื่อง ใช้เวลาร่วมกันกับคุณแล้วก็พาคุณไปเจอครอบครัวเขาด้วยค่ะ แลดูจริงจังนะจ๊ะ แต่มีหลายคนมากเลยบอกแล้วว่าเนี่ยค่ะ พี่เทนี่ค่ะเขาพาหนูไปบ้านเขาแล้ว หนูลูก บางกรณีจริงๆนะผู้ชายบางคนมันไม่ได้ซีเรียสแบบนั้น เอาตรงๆเลยบ้านเรา หลานชายเรา มันพาผู้หญิงมาเรื่อยๆ ไม่ซ้ำหน้าแต่พูดเยอะไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้มันมีแฟนกับผู้หญิงที่เป็นปัจจุบันจะคิดเยอะ แล้วที่บ้านเราก็จะชินแบบ อืม มาอีกแล้วคนนี้ เวลาจะมี Family Party กัน มี Event Family ก็จะคุยกันเรื่องประมาณว่า ตอนนี้หลานคนนี้เต๊ดๆๆคบอยู่กับใคร อ๋อ มันเลิกกันแล้ว อ๋อ มันคบกับคนนี้ ดังนั้น ดูพฤติกรรมอื่นๆร่วมด้วย อย่าเอาแค่ว่าเขาพาเราไปบ้านแล้วเขารักเรา นะคะ อาจจะรักในช่วงขณะนั้น แต่ก็เลิกรักอย่างไวด้วยเช่นกัน ดังนั้นอย่าไปซีเรียสเรื่องที่พาไปบ้าน แต่จะมีบางวัฒนธรรมของครอบครัวจริงๆที่เขาจะไม่พาคนอื่นไปเลย อัน อัน จะบอกว่าอันทิว <laughs> จนกว่าเขาจะมั่นใจว่าคนนี้จะเป็นตัวจริง ดังนั้นคนคนนี้ค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องพาคนเข้าบ้านนะคะ แต่เรามีความคิดว่าถ้าอยู่ไกลกันน่ะ แลดูเหมือนเขาอยากจะพาคุณบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเที่ยวบ้านเขามากกว่า จะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า เนาะ มา วันนี้ดูซิไพ่ Romance Angel อยากจะขยี้อะไรหรอบ้าง <laughs> เราก็พูดไปเรื่อยนะจะว่าไปดูบ้าบอ อ่ะ มา มีอะไรน่าสนใจวันนี้ โอเค เคมีมันไม่ได้นะคุณมันอยู่ไกลไง มันมีความรู้สึกให้กันอยู่ Unrequited Love นี่เราเคยยกตัวอย่างแล้วว่า มันไม่ได้ออกแนวรักข้างเดียวหรือว่านู่นนี่นั่นนะคะ แต่มันออกแนวเหมือนอยู่ไกลกันแล้วเคมีมันไม่ มันไม่ได้มาจูนกันมากกว่า ต่างคนต่างมีเคมีแต่ไม่ได้ออกมาใช้จำได้ไหม ที่เราบอกคุณว่าเมื่อกี้ที่เขาอยากจะมาหาบ่อยๆมากๆเลยอะแล้วถ้ามาให้ระวังตัวให้ดี พลังงานออกแนวไอสคยีอยู่ให้แหลก ประมาณเนี้ย ดังนั้นให้ระวังนะคะ มาแน่ จริงๆนะ ถ้ายังไม่เคยอะไรกันนะ เตรียมตัวป้องกันด้วยนะ protection จ้าที่รัก เนาะ อ่า separation เนี่ยอยู่ห่างกันจริงๆด้วย ดังนั้นปัญหาของคุณสองคนตอนเนี้ย มันไม่ได้ว่าไม่ชอบกันนะ ปัญหาเดียวคือ มันไม่ได้เห็นกัน <laughs> เราก็คิดกันไปต่างๆนานาเนาะแล้วดูคุณเป็นคนขี้งอนด้วยพลังงานคุณนะดังนั้น อย่าไปขี้งอนเยอะ เปลี่ยนเป็นไม่สนใจจะดีกว่านะคะ อ่าเขาบอกยกโทษให้กันซะ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดต่างๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันยังเริ่มต้นได้อยู่เนาะ โอเค วันนี้ก็จะขยี้กันจนรู้สึกเสื้อยับไปหมดแล้วเนี่ย เหนื่อยไปเลย ดังนั้นเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ความช้าความเร็ว ผลลัพธ์ที่ได้จะต่างกัน อย่างที่เราแนะนำไปพูดคลิปกันก่อนเลย ชีวิตมนุษย์เราไม่มีบทสรุป ตายไปแล้วก็ยังไม่ได้สรุปเลย ดังนั้นบทสรุปแต่ละคลิปไม่มี เราจะใช้คำว่าผลลัพธ์สังเกตปะผลลัพธ์ outcome นะ ไม่ใช่ result นึกออกปะถ้าถ้าถ้า result หรือว่าเอ่อ conclusion นี่คือมันจะเป็นบทสรุปละ แต่เราใช้คำว่าผลลัพธ์ ก็คือ outcome ของคลิปนี้ก็คือ เดี๋ยวเขาก็มา แล้วก็เขาจะมาขยี้อยู่ให้แหลก โอเคนะคะ ขยี้บ่อยเดี๋ยวคุณเจ็บ <laughs> ต้องบอกเขาเบาๆนะ อย่าขยี้แรงเนาะ โอเคนะจ๊ะที่รัก เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบาย